เอือ ไม่นะแอนดูอยู่คนละทีมกับเราอะ โอเคขอสักทีแล้วกัน โอ้ จังหวะนี้ บอสโยนครึ่งสนามโอ้โหมันก็เอาเหมือนกันว่ะ เฮ้ยมันไม่ยอมเลยวะมึงเอาคืนว่ะดีกว่า ฮึบ โอ้อู้ thank you ยิงเลยสองสองก็พอ เออแค่นั้นแหละ กูแม่งมาเหมือนมารอโยนบอล จาก อีกฝั่งหนึ่งของสนาม สวย โยนแม่งไอ้เหี้ย ฟาสเบรกนะ จับแล้วเล่น ลองให้มันโยนพลาดดิให้มันโยนพลาดแล้วมาตกที่ผม บิงบอง บิงบอง เฮ้ยไอ้เหี้ยมันบิงส่งกูกลับบ้านเก่าเลยเออ เหนื่อยว่ะ